อ่ะพี่น้องตอนนี้เราเดินทางมาถึง วัด เสมา ธรรมจักรวัดธรรมจักรเสมารามนะครับตอนนี้ถือว่าไปไหว้หลวงพ่อกันครับ ไหว้หลวงพ่อคือ นะครับ
นี่เข้าไปในโบสถ์หรือเปล่า
พระพุทธไสยาสน์วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ เป็นด้านนี้นะครับ คือพระในอาณาบริเวณวัดนะครับ นะมีผู้มาให้โชคให้ลาภตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปไหว้เพิ่นก่อนเขาออกมาขอเพิ่น
ทำให้ตัวไปก็สบายใจ
<laughs>
ตัวไหนดีคะจองไว้ก่อนค่ะ
เอาจองไว้ก่อน <laughs> จองไว้ก่อน
โอ้โหดีเลย
นะครับ พระพุทธไสยาสน์วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ พี่น้อง เพื่อต้องการทราบประวัติกับแคปหน้าจอเบื้องเลยนะครับเด้อ ตัวนี้ พระนอนหินทรายทวาราวดีนะครับ เป็นพระนอนหินทรายที่เก่าแก่และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีมาแล้วนะครับ ในช่วงระยะเดียว กับเมืองโบราณเสมานะครับ ก็ตามนี้นะครับพี่น้องเขาได้แคปหน้าจอเบื้องอะไรครับ ตรงนี้คือ แผนที่ท่องเที่ยว โคราชจีโอพาร์คนะครับ พี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้ศึกษาเส้นทางเลยนะครับตามนี้ครับ นี่คือบริเวณภายในอ่า ตรงที่ ประทับของ
ก็ถามไม่ไหวเดินตามบันได
องค์ นะ พระพุทธไสยาสน์ วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานหรือเป็นที่ของพระพุทธไสยาสน์นะครับ ตรงนี้ก็ได้ให้ถอดนี่ก็ได้ก็ถอดรองเท้าตรงนี้ก็ได้ มาถึงก็ให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับก็ถอดรองเท้า
นั่นหนูที่ไหนนะ
ใช่ใช่เออขึ้นขึ้นมาก็เจอเลยนี่ เป็นหินทราย
ดูก่อนยังไม่ได้เข้าไปเลยเข้าไปตอนเย็นๆนู่นน่ะ
เป็นหินทรายนะครับ ข้างในก็จะมีที่เครื่องบายสี นะครับบูชาบายสีคู่ละคู่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับ ในพี่น้องชมบรรยากาศภายใน พระพุทธไสยาสน์นะครับองค์พระพุทธไสยาสน์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือองค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ ก็จะมีที่สักการะสักการะบูชาตรงนี้นะครับ คาถาบูชาพุทธไสยาสน์ก็ตามนี้นะครับ องค์นี้องค์พุทธไสยาสน์จำลององค์เล็กนะครับ เอาตัวนี้ ทำบุญตัวมันตะเกียงมาเลยครับเด้อเนี่ย มันตะเกียงเพื่อเติมแสงสว่างให้กับตัวเอง ให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์โชติช่วงรัฐบาล ปลอดภัยปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บปลอดจาก ทุกโศกโรคภัยปลอดจากหนี้สินนะครับเด้อสาธุ อ๋อกระดาษให้รู้แล้วนึกว่าเพิ่นให้ ให้มาเพื่ออะไรมาช่วยเช็ดมือ เอาคือดับ เอ๊ะแต่ก่อนมีบทสวด
มันยังไม่ถึงไม่ต้องถ่าย
ขอหาก่อน เดี๋ยวลั่นคลองกันพี่น้อง ทำบุญเสร็จแล้วก็มาลั่นคลอง ลั่นคลองนะครับพี่น้องเด้อ ทำบุญกับเพิ่นก่อนตรงนี้ ทำบุญก่อนพี่น้องเด้อมีน้อยทำน้อยนะครับเด้อมีอะไรเขาเฮ็ดหลายเฮา ที่เหลือที่ไปท่านทางข้างในตู้หนึ่งพี่น้อง อธิษฐานสาธุ อธิษฐาน ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ สาธุ อยากทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับ เพิ่งเพิ่งใจเย็น เพิ่งเอาไว้ไหมจะทำ
มีสตังค์อยู่ในโทรศัพท์
โอนได้โอนได้โอนได้สาธุหยิบเลยลูกไป
คู่หนึ่งนะคะ
หยิบมาคู่หนึ่ง
พ่อไปไปขอลองไปแล้ว
ขออนุญาตถวายสังฆทานหน่อยครับ ผมขออนุญาตถ่ายรูปไปเลยนะครับมันคือย้อนแสงเนาะ มันย้อนแสง เออได้ผมขออนุญาต ผมไม่เคยบวชนะครับปกติผมผมจะทำไงดี
เออไม่เป็นไรเลย
ไม่เคยบวชไม่เคยบวช แต่ประวัติดูอยู่แต่ไม่เคยบวช
อืม
ต้องต้องกราบก่อนเนาะลืมลืมขออนุญาตกราบพระก่อน วางไว้เนาะอาจารย์
อ่า พร้อมเลยกันเนาะโอเคกล่าวว่านะโมสามจบพร้อมกันเด้อจะได้กล่าวคำถวายครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
อิจิวรานิ
สปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆาธุอ่ะโอเคเข้ามาเลย ธุ แม่วางให้เลยวางให้เลย อ่า ก่อนนั้นรับก่อนเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาครา นะอ่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะที่ใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งดีๆสู่ชีวิตนะสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ บุญกุศลที่ทำในวันนี้ ขออุทิศส่วนกุศลให้กับ พระคำพระอาจารย์เทวดาฟ้าที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า ใส่ว่าครับสายพ่อแล้วครับไม่งั้นเจ็บกระเพาะตลอดครับสาธุสาธุ ลำด้วยลำด้วยออกจากนี้ไป ได้เงินไปใช้หนี้ใช้สินหมดหนี้หมดสินแล้วครับเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต นี่คือภาพการประกอบพิธีทั้งหมดครับพิธีบวงสรวง พระนอนวัดพระธรรมจักรเสมาราม เป็นพระพุทธรูปปรางเสด็จปรินิพพานนะครับ ก่อสร้างด้วย หินทรายแดงมีความเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ กล่าวคือมีความยาว สิบสามจุดสามศูนย์ เมตรนะครับ สูง สองจุดแปดศูนย์ เมตร และสร้างขึ้นในสมัย ทวารวดีอายุราว พศหนึ่งพันสองร้อย จากหลักฐานทางโบราณคดีที่พบบริเวณพระนอน และภายในเมืองเสมานะครับ หรืออาณาจักรศรี อะไรครับเนี่ยอาณาจักรศรี ศรีจานา ครับ ผมใช้แว่นตาก็เลยพี่น้องเด้อ หรืออาณาจักรศรีจานาสะ ได้แก่พระพุทธรูปสำริดพระพุทธพระพิมพ์ดินเผา นะครับ เศษภาชนะดินเผาคนนี้ครับเยอะแยะนะครับ ละเอียดตามนี้ครับพี่น้องผู้ใดสงสัยก็แคปหน้าจอเบื้องนะครับเนี่ยผม พี่น้องสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ศึกษาได้เลยครับ ข้างก้อนเพิ่นเข้าไปได้ตอนนี้เพิ่นกำลังบูรณะนะครับเพิ่นยานมัน อ่าเพิ่นกำลังสิบูรณะซ่อมแซมนะครับ เอาหินทรายเก่าแก่คนกระยานชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลานะครับเพิ่นก็เรื่องบูรณะ เพื่อให้ ลูกหลานชาวไทยได้สักการะอีกเป็นร้อยๆปีข้างหน้านะครับ ผมก็อยากนั่งอธิษฐานจิตอธิษฐานกับเพิ่นนะครับเด้อขอโศกขอลาภเพิ่นก่อน ครับพี่น้อง ครับหลวงพ่อโชคดีทวีคูณแล้ว ก็จะมากราบองค์พระประธานในโบสถ์ ก่อนครับ อืมพี่น้อง ครับองค์หลวงพ่อประธานในโบสถ์พระอุโบสถ ก่อนก่อนนะครับ นี่ครับเสมาธรรมจักรครับ นี่ก็คือเสมาธรรมจักรครับพี่น้อง เป็นกรงจักรคล้ายๆกรงจักรของสมัยพระพุทธเจ้าสอน ก็กรงจักรนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณ สถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเลย ทางวัดเป็นเอาหินทรายโบราณหินหินโบราณของเก่าแก่ไว้ มาตั้งเรียงไว้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน สามารถนั่งได้นะครับนี่ นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ข้างในก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมารามนะครับจะพาพี่น้องเบิ้งครับ พิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ คือด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น ธรรมจักรนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นแหล่งโบราณคดีนะครับตรงนี้ครับ นี่คือ ชีวิตเวียนว่ายตายเกิดเป็นธรรมดานะครับนี่คือ ตรงนี้ ฐานประติมากรรมครับ เป็นเรื่องโบราณนะครับเป็นของโบราณคดีนะพี่น้องถ้าเพิ่นเอามาไว้ให้เบิ่งก็ห้ามจับห้ามแตะห้าม ขูดห้ามขีดนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับ เยอะแยะเลยครับเป็นของโบราณนะของโบราณมากมายเลยครับ นี่คือดอกบัวเชิงชาย อันนี้เรียกว่ายอดสถูปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบัพพะแถลง นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโกลนหินนะครับ ซื้อเรียกกันหลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็ชิ้น ชิ้นส่วนหน้าบัน ก็อนุสาวรีย์คุณย่าโมบริเวณภายในวัด เสมาธรรมจักรนะครับ คือวัดธรรมจักรเสมารามนะครับ นี่คือป้ายวัดนะครับเด้อวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี และงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนมัสการปิดทองสรงน้ำ พระพุทธไสยาสน์ พระนอนนะครับณวัดธรรมจักรเสมารามบ้านคลอง คลองขวางตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา สงกรานต์ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนะครับสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับของทุกปีครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนแล้วนางค่ะรุ่นมือ ให้บักพริก ให้บักพริกสิบบาท มันเขียสิบบาทเดี๋ยวไปซุปเลย